ไปกันเลย เจ้าทาสน้อยเป็นคนขับเรือให้ข้าซะข้าคือต้นหน
<laughs>
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เอ้ยพอเห็นทหารเรือชัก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 
<laughs> นอนชักนอนชัก โอ้ยเขาฟันหนูด้วย เขาเป็นผู้ร้ายแน่เลย หนูเปิดเลยละกันปึ๊บ คอมโบตึงๆนี่คอยดูพ่อคอยดูไว้ พ่อคอยดูไว้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนแรกหนูคิดว่าพ่อเป็นสามดาบ เพราะว่าหนูเห็น พ่อใช้สามดาบมัน
โอ้ยพ่อจะตาย
<coughs> เออหนูก็จะตาย
บอสตาย
นั่นหนูดับโค้ดอีกแล้ว พ่อได้ยัง
ไม่เห็นบอสไม่เห็นได้เลย
ใช่เหรอ
ได้
โอ้เสียใจด้วยนะครับคนดวงไม่ดี เดี๋ยวนี้ก็ตอนรู้นี่แหละ มานะครับตอนนี้เราก็สามารถย้ายเกาะได้แล้วนะครับ เราก็เลเวล151นะครับเกาะต่อไปที่เราต้องไปคือเกาะสกายเปีย ไปพ่อ มานะครับตอนนี้เราก็มาถึงเกาะสกายเปียแล้วนะครับ เราก็ต้องค่อยๆบินขึ้นไปนะครับไปตาม step เดิมพ่อ ไปแล้ว
ไหน
ขึ้นดิครับ หนูมีน้ำตกด้วย เห็นไหมหนูบินไวกว่าพ่ออีก
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ขึ้นไปอีก มารับ quest ก่อนดีกว่าพ่อนี่ชักช้า
ไม่อยู่แถวไหนเนี่ย
ได้นะพ่อถ้าพ่อจะเป็นคนอย่างนี้นี่พ่อนิสัยไม่ดีเลย แล้วมอนไปคนเดียวด้วยนะทำไมเป็นคนอย่างนี้ ตุกตาย
<laughs>
เลือดหนูโคตรน้อยอ่ะ พ่อเผื่อเมื่อไหร่พ่อโดนหนูแน่ มาเปิดหนูก่อนด้วยนะ โอเค เรียบร้อยหนูเลเวล190แล้ว เอ๊ะก่อนที่จะไปเกาะต่อไปอ่ะ ก่อนที่จะไปเกาะต่อไปน่ะ ขอเปิดก่อนเลยขอเปิดก่อนเลย
โอ้ยน้องพีท น้องพีทน้องพีทพ่อจะตาย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอะไรไม่ไหวแล้ว คอมโบเดียวแตกเลยคร
เจ็ดัเจ็ดเจ็ดโคตรตึง
บ อยู่แล้ว มานะครับตอนนี้เราก็เลเวล190แล้วนะครับเราก็สามารถ ย้ายเกาะได้แล้วครับเกาะต่อไปที่เราจะไปก็คือเฮ้ยเกาะต่อไปที่เราจะไปก็คือเกาะ คุกอินเพลดาวนะครับเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน อีกันเนาะไปละ ไปรอละไปละ มาแล้วครับตอนนี้เราก็แวะมาสุ่มผลก่อนที่จะไปเกาะใหม่นะครับ มาพ่อ หนูสุ่มเลยนะ
เราพ่อด้วยเราพ่อด้วย
อืม
เฮ้ยน้องพีท เอาป่ะเอาป่ะพ่อให้
เฮ้ย เอาดี
เอาจริง
เออ หนูก็ให้ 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 เอามา เอามา เอามา
กินเลยกินเลยกินเลย
อุ้ย นี่
กินเลย
นี่นะครับฝนแสง เราจะมากินกันเลย อืม ยำยำยำอุ
เย้เย้เหมือนกันแลู้
้ ยด
ว ในที่สุดเราก็เหมือนกันแล้ว
โคตรเท่อ่ะเอ้ย ขอไปฟาร์ม mastery ก่อน อุ้ยอุ้ยโดนน้ำ โดนน้ำ
ในที่สุดเราก็เหมือนกันแล้ว
ไหน ฟัน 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 โอ้โห ยังไม่ได้ ขอได้ skill บินก่อน skill บิน skill บิน เออ ได้ skill บินแล้วนี่ ไปพ่อ เราไปเกาะคุกอินเพลดาวกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้เดี๋ยวเราบินไปพร้อมกันเดี๋ยวเรากดบินพร้อมกันเลยนะไปคู่กันเลยนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนอะคุกอะ
ทางนู้น ทางนู้น
อันไหน อันไหนอะ
อันนี้ไงที่เป็นสี่สี่ห้าง่ามอ่ะ
อ๋อหนึ่งสองสาม
สองสามปึ๊บหนีเฮ้ย บินตีคู่อ่ะ บินตีคู่อ่ะ
ไหนไหน
นี่ไง
เจ็ดเจ็ดเท่จ้า
นี เป็นไงเป็นไง โคตรเท่โคตรเท่อะ เรากำลังมุ่งหน้าสู่เกาะคุกเอ็มเพลดาวแล้ว
ตกน้ำ
มานะครับ ตอนนี้เราก็ถึงเกาะคุกอิมเพลดาวแล้วครับ ไปพ่อไปฟาร์มกันเดี๋ยว
นี่มาดูมาดูมาดูหอกมาดูมาดูดาบมาดูหอกก่อนมาดูหอกก่อนเป็นไง
นี่
พ่อเปล่า
มันเป๊ะมันเป๊ะ
ดูพ่อดูดิเท่อะดูดิเหมือนกันปะ
นี่อ้าวทำไมมันหันทางนี้วะ
เออก็เท่อะก็เท่อะ
เท่กว่าพ่อเยอะเลยเพราะ
ของพ่อเท่กว่า
ไม่ของหนูเท่กว่า เพราะหนูตึงกว่า
นี่ของพ่อเปลี่ยนสีได้ด้วยดู
หนูก็เปลี่ยนสีได้ ดูเป้งหนีดำเมี่ยมเลย มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย อ่ะ นี่คือ skill แรก ใช้ขาเตะ แสงไปแล้วกัน
เฮ้ยพ่อฟาร์มถูกป่ะอันนี้ป่ะ
เป็นถูกแล้วถูกแล้ว โอเค มันยังตีหนูเข้าอยู่เลย โอเค ได้เวลแล้ว เอ้ย ได้ mastery หนูจะโดนตีตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหหนูจะโดนตีตายอ่ะ ทำไมมันตีแรง ตีแรงจัง
น้องพีทน้องพีทพ่อตาย
<coughs> หนูก็จะตาย ปึ๊บ โอเค ถึง mastery 37แล้ว
เอา
ออกไป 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 ไปไกลๆว้าเรียบร้อยหนูได้ skill ต่อไปละ skill ที่สองก็คือ skill ฝนดาวตก
เอื้อ
ฮะ <laughs> ทำไมพ่อไม่เอาทีละตัวอย่างหนูล่ะ พ่อน่าจะโลภมากลาภหาย
เรื่องพ่อของพ่อ
เย่หนูยังก็ได้ เอาสองตัวนี้ละกัน มา ยิงโดนทีละ11เป็นไงโคตรแรง
อุ้ย
นี่ โดน จับจึบจับ เจ็บเว้ย มาดูเลยตัวเดียว ตัวนี้ล่ะ skill อ่านไม่ออก
เออใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใจเย็น
โอ้ เฮ้ย เอาว่ะ เมื่อกี้เลือดหนูเหลือ47แต่หนูฆ่ามันได้ก่อนด้วย เกือบหลับแต่กลับมาได้
โอ้ยโยมไป10 รอบแล้ว
เรา quest ก่อน มานะครับ ตอนนี้เราก็สามารถตี บอส ชิปวาเดนได้แล้วนะครับ ไปพ่อหนูรับ quest ก่อนเลย พร้อมยัง เปิดเลย อยากได้ดาบอ่ะ อยากได้ดาบวาเดนอ่ะ มันเท่อ่ะ อุ๊ยคูณ2หมด อุ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ มาเลย แต่ไม่รอดแน่ skill ผลแสงนี้มันอลังการจริงๆนะ แล้วก็แสบตาไปนิดนึง แต่เพื่อความเท่เรายอม มันแล้ว ตีมันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เรียบร้อย โอเค ในที่สุดก็ตีเสร็จสักที มาพ่อ หนูไปตีวาเดนรอแล้วกัน มาดิ อันแรกอะกดอันแรกมา
เร็วเร็วจะได้เร็วเยอะ
โอ้ยติดต้นไม้ติดต้นไม้นิดหนึ่ง โดน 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 พอจัดบ้าง สวย เออ หนูเปิดตัวดู damage ได้นี่หว่า หนูเปิดละ ดู damage โคตรแรง นี่ damage 479อ่ะ เป็นไง ไม่มีใครสู้ได้อ่ะ
เปิดตรงไหนอ่ะ
พอกดไปที่รูปฟันเฟืองดิ และกดอันด้านบนสุด
โอเค
เรียบร้อย เอาอยู่นี่ อยู่นี่ เป็นไง เป็นไง โคตรแรง โคตรแรง เอากด skill ผิด นี่ ใส่หมด skill อะไรก็ใส่หมดอะ skill บินก็ใช้อะ อยู่ไหน โดนเรียบร้อย หนูเลเวล236แล้ว แต่เรายังตีไม่ได้ค่ะอีก4เวล ไปตีต่อ มานะครับ ตอนนี้เราก็เลเวล240นะครับ เราก็สามารถตีบอสโดฟามิงโกได้แล้วครับไปพ่อหนูรับ quest ก่อน
โอเค
ใครจะเปิดก่อน
พอเอง
พอไม่ต้องพูดหรอก
อืม
โถ damage 1,000กว่า เออ เรียบร้อย 2,000อ่ะ 2,000อ่ะ โอ้ยเก็บเงินเก็บเงินหิวเงินหิวเงิน
โอ้ยน้องพีไม่ต้องตาย
โอ้โหอ้าวอ้าว หนูตายเลย หนูโดนมาทีเดียวหนูตายเลย ไม่นะแกทำให้ฉันไกลหน้าแกไม่รอดแน่ ตีไม่โดนเลย เรียบร้อยใครจะตายกันแน่ระหว่างพ่อกับมันอ่ะ จังหวะนี้คิซารุสองคนสู้กับโดฟามิงโกคนเดียว ว่าไงครับเขาจะรอดหรือจะร่วงเอาเรียบร้อยครับโดฟา คิซารุตายไปแล้วนะครับคนหนึ่ง เหลืออีกคนหนึ่งนะครับที่เป็น ความหวังหมู่บ้าน จัดให้น่วมเลย มาแล้วครับคิซารุอีกคนหนึ่งเขาได้ฟื้นฟูมาแล้วฟันตายแล้วหุ้ย หนูเกือบตาย EP นี้เราก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เราก็เลเวล250แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันไว้ EP หน้านะครับบ๊ายบาย ก่อนที่จะไปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราสองคนนะครับบ๊ายบายไปเลยพ่อ เรือสุดที่รักของเรา จะหลุดแล้ว มุ่งหน้าสู่การเดินทางที่จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเจอกัน EP ต่อไปไปเร็วพ่อรีบขับเร็ว